ดินสวนน้องดนแบบว่าเขียวแบบนี้คะตะไคร่หรือว่าอะไรคะเนี่ย เขียวแบบทุกอนูเลยค่ะ
อืม
อันนี้ใช้อะมิโนฮิวมิกสิงโตน้ำเงินใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับผมผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ลองเปิดใจใช้เลยครับ
แต่โคโดมาขึ้นที่ต้นเลยนะคะ เขียวแบบ การใช้ปุ๋ยของน้องดนนะคะ มีแนวทางการใช้ยังไงบ้างคะ หลักๆคือให้ทางดินกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ให้ทางดินเป็นหลักครับประมาณ70%ครับผม
อ๋อค่ะ แล้วก็ทางใบก็มีฉีดเสริมๆบ้าง 30% ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผม 30%ครับ
สะสมใบชุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ เตรียมทำสารแล้ว
ครับผมสะสมใบชุดสุดท้ายเตรียมทำสารครับ
อีกอย่างหนึ่งนะคะน้องดน เทคนิค ที่มีอะค่ะ สมัยก่อนนะคะสวนที่พี่มาเห็นอะของน้องดนอะจะป่วยแล้วก็ไม่ได้สวยขนาดนี้ค่ะ สมัยก่อนนี้น้องดนใช้ อะไรบ้างอะคะ
อ๋อสมัยก่อนก็คือผมใช้เคมีเป็นหลักเลยอะครับผมเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นใช้อินทรีย์เคมีในช่วงนี้อะครับผม
ค่ะ แล้วผลลัพธ์แบบเป็นยังไงบ้างคะพอใจไหม
ก็พึงพอใจมากเลยครับเพราะว่ามันเขียวดูสุขภาพดี
ค่ะแล้ว
ใบไม่ดำด้านครับ
บ่งบอกได้เลยค่ะว่าทุเรียนแบบสุขภาพดีค่ะ มี ภูมิคุ้มกันด้วยตัวของมันเองนะคะ แล้วก็หลักๆเลยสินค้าของเรานะคะ จะเป็นสินค้าที่แบบว่ากลุ่มแบบ รักโลกนะคะ ก็ ทุกๆอย่างที่เห็นนะคะของปุ๋ยตราสิงโตน้ำเงินเนี่ยอย่างเช่นอะมิโนฮิวมิกนะคะ ก็จะ เป็นสารออร์แกนิกนะคะ สามารถที่จะสัมผัสโดนมือหวานได้เลยนะคะ ก็จะ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ของเรานะคะเป็น soil conditioner สามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้ อย่างบางครั้งอะค่ะ ส่วนน้องดนก็ใช้ 633 โฉบกับปุ๋ยเคมีนิดหน่อยนะคะ อินทรีย์เคมีนะคะ สามารถใช้ร่วมกับเคมีได้นะคะสำหรับ สลับกันไปเพื่อไม่ให้ ต้นไม้แบบว่ารู้สึกว่ามันนิ่งค่ะ แล้วก็สามารถใส่ได้นะคะ